โหดเอ่ยโหดร้ายทำลายชาติ พังวินาศสันตโร โอทินทาน เจ็บทั้งใจ เจ็บทั้งกายบางวายปรา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่คือรายการ ตามรอยพระยาตากไปกู้ชาติ เป็นเรื่องราวในอดีตที่ผมได้เรียบเรียงขึ้นไว้และนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในรูปแบบของการ เล่าไปคนเดียวนะครับไม่ใช่การแสดง กระผมขอบคุณครูชินกรไกรราชศิลปินแห่งชาติที่ได้ทำเพลงไว้ให้ผมซึ่งเป็นเพลงที่ผมนำมาใส่เป็นไตเติ้ลหัวรายการและขอบคุณคุณปอกรุงเก่าคลุยละมุนซึ่งได้ ทำให้ผมได้มีเพลงเป็นเพลง background ประกอบ ฟังเพลินๆไปพร้อมๆกับเสียงเล่าของผมนะครับเรื่องนี้มีอยู่หลายตอนด้วยกันเชิญท่านติดตามรับฟังได้ณบัดนี้ครับ หลวงพิชัย ได้พูดขึ้นว่า ทหารลาดตระเวนกองหน้า มาเร็วมาบอกว่าภายในเย็นนี้ เราจะเดินทัพไปชายทะเลที่บางประสร้อยไม่ได้แล้วพระเจ้าค่ะ เจ้าตากนิ่งคิด ขมวดคิ้วเข้าหากัน แล้วเอ่ยขึ้นว่า อ้าวเฮ้ย จะถึงแล้ว อีกไม่กี่ร้อยเส้นก็จะถึง แค่ตะวันจะลงไปลับยอดไม้โน่นก็จะถึงแล้วเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น มีเหตุแล้วพระเจ้าค่ะ เจ้าตากบอก ขุนชำนาญ มาถึงไหนแล้ว มาถึงบ้านทรายหายแล้วพระเจ้าค่ะ แต่ว่าขณะนี้พม่ามันขึ้นจากเรือที่ริมทะเลแถบบางละมุง มุ่งขึ้นบกที่บางประสร้อย แยกเป็นสองกองทัพ กองทัพละราวห้าร้อยคน เจ้าตากบอกว่า มันรู้ได้อย่างไรว่ากองทัพเราจะเดินไปที่นั่น หนอนบ่อนไส้ เลี้ยงเสียเข้าสุก อย่าให้กูรู้นะว่า อ้ายอีผู้ใดเป็นทุรยศแก่กองทัพของข้า พญาตาล ได้ยินจึงตอบว่ามันต้องมีคนไทยนี่แหละ ที่ช่วยบอกเส้นทางของเราให้พม่ารู้ เจ้าตากตอบว่า บอกพวกเรา วกกลับจากตรงนี้ไปที่สามแยกแม่น้ำบางปะกงตรงปากน้ำโจ้โล้บัดเดี๋ยวนี้ พระเชียงเงินถามขึ้นว่า เพราะเหตุใดจึงไปที่ปากน้ำโจ้โล้พระเจ้าค่ะ ข้ารู้จักชัยภูมิตรงนั้น ข้าเคยศึกษามันมาบ้าง พระเชียงเงินตอบว่า ตรงนั้น กล้าหม่อมฉันเห็นว่าเป็นชัยภูมิ ที่ตีบตัน พม่าขึ้นจากเรือ พวกเราอาจถูกต้อนให้จนมุม โดนตีตลบหลังจนเราต้องหนีลงแม่น้ำบางปะกง ในที่สุด เราจะโดนพม่าฆ่าตายหมดที่ตรงนั้นแหละพระเจ้าค่ะ พระเจ้าตากบอกว่า เชื่อข้าสิคุณพระ ข้ารู้ชัยภูมิปากน้ำโจ้โลดี หลวงพี่ชัยจึงกล่าวขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้น เดินทัพสู่ปากน้ำโจ้โลบัดเดี๋ยวนี้ เสียงผู้คนช้างม้าอึงคนึง และชาวกองทัพของพระเจ้าตาก วกกลับเดินทางสู่ปากน้ำโจ้โล ซีกของพม่า แม่ทัพพม่าคนหนึ่ง ได้เอ่ยขึ้นว่า ท่านแม่ทัพ ชาวบ้านบางปลาสร้อยให้ข่าวเราไม่ผิดแน่ เราเตรียมปะทะกับมันได้เลย มันมาบางปลาสร้อยแน่นอนพวกพญาตากมันจะถึงบางปลาสร้อยแล้ว ชายทะเลแห่งใดแห่งหนึ่งใกล้ๆนี้ในตอนเย็นนี้ แม่ทัพน้อยของพม่าบอกว่า มาก็ดีแล้ว ปืนใหญ่ของข้า คงจะพร้อม ทหารพม่าตอบว่าพร้อมแล้วท่านแม่ทัพ เราตั้งคอยไว้แล้วทุกทิศที่พวกมันมา แม่ทัพใหญ่จึงบอกว่า คนเดินเท้า ออกไปสกัดทางตะวันตก ทางทิศเหนือและทางฝั่งทะเลอีกซีกละห้าร้อย ไล่ให้พวกมันเข้ามาในวิถีกระสุนปืนใหญ่แล้วยิงใส่มันให้ตายให้หมด พม่าอีกคนหนึ่งจึงพูดว่า ท่านแม่ทัพ ชาวบ้านบางประสร้อยที่นี่ เป็นไส้ศึกของเราเอามารายงานให้ท่านทราบ แม่ทัพน้อยจึงบอกว่า ไปบอกให้เขาเข้ามาหาข้า ข้าอยากเห็นหน้ามัน ชาวบ้าน คนหนึ่ง จึงเข้ามาแล้วบอกท่านแม่ทัพว่า ท่านแม่ทัพ ท่านใจดีจังเอาเงินเอาทองข้าวของมาให้บ้านบางประสร้อยเยอะแยะ เดี๋ยวข้าจะเอาอาหารมาส่งท่าน กินกันให้เต็มที่นะ วันนี้มีอาหารทะเลสดๆด้วยเจ้าค่ะ แม่ทัพบอกว่าทหาร เอาเงินเอาทองให้ชาวบ้านบางประสร้อยไปอีกยี่สิบช่าง เอาทองอีกยี่สิบช่างให้ชาวบ้านบางประสร้อยไป ให้ไปเยอะๆ ชาวบ้านดีอกดีใจร้อง โอ้โหท่านแม่ทัพท่านใจดีเหลือเกินท่านจะเอาอะไรอีกบอกเรามาเถิด ท่านแม่ทัพได้กล่าวขึ้นว่า ท่านช่วยหาที่นอนนิ่มๆให้ข้านอนสักคืนนะ คืนนี้ข้าจะนอนฝันหวานที่บางประสร้อยโว้ย <laughs> ชาวบ้านตอบรับท่านแม่ทัพว่าได้เลยท่านแม่ทัพ งั้นข้าขอออกไปเตรียมอาหารให้ท่านก่อนนะ แหมให้เงินให้ทองข้ามาเสียเยอะแยะ พม่านี่ใจดีใจดี เมืองของท่านนี่คงเป็นเมืองที่ร่ำรวยไม่ยากจนเหมือนเมืองของข้า ข้าอยากไปเป็นคนพม่าจังเลย แม่ทัพจึงบอกว่า ไอ้ชาวบ้านบางประสร้อยนี่มันช่างโง่แท้ มันเห็นเราเป็นเทวดา อยากได้อะไรให้มันไปให้มันไปให้หมด ทหารจึงบอกว่าเราให้มันไปเยอะๆเดี๋ยวมันจะหมดนะท่านแม่ทัพ ไอ้โง่ มานี่ ข้าจะกระซิบให้เองเองจะได้หายโง่ เอายังไงหรือท่าน อ๋อเข้าใจแล้ว เข้าใจก็ไปจัดการตามที่ข้าบอกสิไอ้ควาย <laughs> ทางด้านขุนชำนาญ ถิ่น หลวงพี่ชัย เจ้าตาก ก็ได้ปรึกษากันอีกทางหนึ่ง หลวงพี่ชัยได้เอ่ยขึ้นว่า ท่านขุนชำนาญ เราเข้ามาถึงบ้านบางคล้าเมื่อสักครู่ ข้าพบชาวบ้านที่มาพายเรือหาปลา ท่านได้ข่าวอะไรบ้าง ข้าได้ข่าวพื้นที่มา ที่บริเวณปากน้ำโจ้โร เป็นชัยภูมิที่ลาบรุ่ม น้ำขึ้นท่วมพอน้ำลงในตอนบ่ายก็แห้ง ในฤดูน้ำหลาก น้ำในแม่น้ำจะไหลแรง เรือรบลำเล็กจะเข้ามาในบริเวณนั้นได้เป็นบางครั้งที่ตรงปากน้ำโจ้โล เป็นป่าพงแขม และเหนือป่าดงแขมนี้ไปเป็นสวนสับปะรดอินทรชิตของชาวจีน เจ้าตากจึงบอกว่า ดีมาก ที่ที่เป็นดงแขม เหนือขึ้นมาเกือบถึงสายหาย มีชาวจีนปลูกสับปะรดอินทรชิต สับปะรดนี้ใบแข็งแหลมคมกว่ามีดโกน พวกเจ้าฟังข้านะ ทุกคนรับปากพญาตากพร้อมกัน รับฟังอยู่พระเจ้าค่ะ เจ้าตาก พูดต่อไปด้วยความมั่นใจว่า ข้าเชื่อว่าพม่า มันจะใช้ตรงปากน้ำโจ้โล้ตรงนี้ เป็นกับดักฆ่าพวกเรา หวังให้เราจนมุมลงไปตายในน้ำ ดังนั้น ข้าจะเอาหนามยอกอกมัน หลวงพี่ชัยจึงถามว่าเยี่ยงไรหรือพระเจ้าค่ะ เจ้าตากจึงตอบว่า เมื่อมันดักเราด้วยค่ายกล เราก็จะใช้ค่ายกลนี้เล่นงานมัน และเราจะจัดการมันด้วย ค่ายกลลวงกับดักเสือ ให้มันรู้ไปว่าคนเยี่ยงกูจะจนปัญญาหนีพวกมึงลงไปจมน้ำตาย ไอ้ทิน ขุนชำนาญ มึงไปเป็นปีกขวา ข้ากับหลวงพี่ชัย จะไปไล่มันทางปีกซ้าย ตามที่เราได้นัดหมายกัน จำไว้ว่าเมื่อเผชิญหน้ากับพวกมัน ให้ทุกคนทำทีเป็นว่า เราหนี ให้มันตามเราลงมา ตามมา พอมันเข้าพงแขม และเมื่อมันเข้ามาในช่องแคบที่เราหนีเข้าไป มันจะตกอยู่ในดงสับปะรดอินทรชิต ให้กองระวังของเรา โจมตีมันตรงนั้น ข้าคาดว่า มันจะหาทางออกไม่ได้ แม้แต่ม้าก็ยังออกมาไม่ได้ ฆ่ามันให้หมดตรงนั้น ทุกคนเมื่อทราบแผนแล้ว จึงรับกันว่า พระเจ้าค่ะ เล่ากันมาเป็นเรื่องแต่โบราณนานว่า ในการรบพุ่งกับพม่า ตรงบริเวณที่ปากน้ำโจ้โล ปัจจุบัน คืออำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา ในกาลครั้งนั้น ปัจจุบันพื้นที่ตรงนั้น คือตำบลปากน้ำ อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา หรือแปดริ้ว ซึ่งชาวบ้านบางคล้า ได้ร่วมกัน สร้างสถูปสีขาวไว้เป็นที่ระลึกริมแม่น้ำบางปะกง เพื่อระลึกถึงความกล้าหาญในการรบพุ่งของพระเจ้าตากสิน ในการสัปยุทธกันครั้งนั้น พม่า ได้เสียทีแก่กลลวงในค่ายวงกับดักเสือของพระเจ้าตากสิน ทำให้พม่า ถูกฆ่าตายเป็นจำนวนมาก มากกว่าสามร้อยคน ศพของทหารพม่า เกลื่อนไปทั้งทุ่ง และแนวป่า อีกสองสามวันต่อมา ศพพม่า ได้ส่งกลิ่นเน่าเหม็นไปทั่วทุ่ง จนเล่ากันว่าเวลาต่อมาสถานที่ใกล้เคียงนี้ ได้รับการขนานนามว่า คลองบางเหม็น แต่เรียกกันต่อมาจนเพี้ยนไปเป็นคลองบางเมง และบางเปง ซึ่งปัจจุบัน เรียกคลองนี้ว่าบางเปง หรือบางทีอาจจะได้ยินว่า บางเปง แต่คลองนี้กลับไปมีชื่ออยู่แถวอำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา หรือแปดริ้วนั่นเอง ในกระบวนทัพนั้น แม่ทัพพม่า ได้ร้องสั่งว่า จงมุ่งหน้าไป ไล่ต้อนพวกมันให้ลงไปในแม่น้ำ ให้มันจมน้ำตายให้หมด แม่ทัพพม่าคนหนึ่ง ได้พูดขึ้นว่า ท่านแม่ทัพใหญ่ ได้โปรดสั่งถอยทัพเถอะพระเจ้าค่ะ แม่ทัพใหญ่ถามว่า ทำไม ทำไมไม่สู้ จะถอยทำไม ไล่ฆ่ามันให้ลงมาตายในแม่น้ำที่ปากน้ำเร็ว พม่า อีกพวกหนึ่งรายงานว่า พวกเรา ตายเกลื่อนไปหมด พวกมันมีจำนวนมาก และมีฝีมือฉกาจฉกรรจ์นัก พม่าอีกคนหนึ่งวิ่งเข้ามาบอกว่า ติดต่อให้กองทัพเรือของเราขึ้นมาช่วยสิ ทำไมชักช้าอยู่ได้ แม่ทัพพม่าจึงเอ่ยว่า กองทัพเรือมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้ น้ำลง เรือจึงติดอยู่ปากอ่าวย่านบางปะกง เรือขึ้นมาไม่ทันแล้วเพราะฤดูนี้เป็นฤดูน้ำลง น้ำหลากลง เรือรบขนาดเล็กไม่อาจขึ้นมาถึงปากน้ำโจ้โล้ได้ทัน นายท่านจะว่ายังไง แม่ทัพใหญ่ถึงกับครางออกมา ชิบหายละสิ ตอนนี้ทหารรบของเรา เหลือเท่าไหร่บอกมาสิ แม่ทัพน้อยคนหนึ่งตอบไปว่า ตอนนี้กองทัพบกของเรา เหลือไม่ถึงร้อยคนแล้ว พลเดินเท้า ทั้งม้าและช้างของเรา ถูกไอ้พวกพญาตาก ชิงเอาไปหมดแล้ว เราตีมัน มันหนีเข้าไปในป่าพงแขม พวกเราไล่เข้าไป แต่ แต่ไม่มีใครออกมาได้เลยสักคนเดียว แม่ทัพพม่า นิ่งอึ้งไป แล้วร้องถามว่า แล้วพวกเราไปติดอยู่ที่ไหน ทหารพม่าคนหนึ่งจึงตอบว่า พวกเราคงไปติดอยู่ในดงสับปะรด เราเสียรู้แก่มันซะแล้วล่ะ แม่ทัพพม่าจึงบอกว่า ท่านแม่ทัพใหญ่ ท่านจะให้เราทำเช่นไร ขืนเราสู้กับมันด้วยเท้าเปล่าตีนเปล่ากับดาบเล่มเดียวเนี่ย มันมีทั้งม้าทั้งช้างมีทั้งดาบ เอายังไงท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพตอบว่า เสียรู้มันซะแล้ว ไอ้พญาตากนี่มันแสบนัก แม่ทัพใหญ่จึงตะโกนสั่งทหารไปว่า ถอยไปก่อน ให้ทุกคนถอยทัพไปที่บางขนาด แล้วกลับไปที่บ้านดงนครนายกโดยเร็ว ทหารไทย ที่เห็นกิริยาของทหารพม่าในขณะนั้น จึงร้องบอกว่า เฮ้ย พม่ามันถอยแล้วเว้ย ไล่ฆ่ามันให้หมด เสียงกองทัพพม่า วิ่งออกไป เจ้าตาก พระเชียงเงิน หลวงพิชัย ขุนชำนาญและชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่ง ได้ ล้อมอยู่ที่พระเจ้าตาก พระเจ้าตากจึงบอกว่า ขอบใจเจ้านักไอทิน ที่เอ็งกับนางแก้วตาเป็นธุระเรื่องข้าวปลาอาหารให้แก่กองทัพของเรา เราจะพักกันที่บ้านโพนี้อีกหนึ่งคืน เจ้าออกไปพบชาวบ้านก็บอกให้เขาเข้าใจเราว่า เราไม่ได้มารังแกเขา เราจะเดินทางไปกอบกู้เอกราช อ้าว แล้วนั่นคุณพระเชียงเงิน พาใครเข้ามา ฮะ พระเชียงเงิน กล่าวหม่อมฉันขอนำชาวบ้านบางละมุงมาเฝ้าพระเจ้าค่ะ เจ้าตากจึงถามว่า ว่ามา มีสิ่งใด ที่เจ้าจะบอกแก่พวกเรา ชาวบ้านจึงบอกว่า พวกเราส่วนหนึ่ง ราวห้าหกครัวเรือน จะมาขออาสาไปกับท่านด้วย อืม ดี ข้าขอบใจที่มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่เอ บ้านบางละมุงของเจ้า มีด้วยกันเยอะไหมล่ะ หรือว่าบ้านบางละมุงมีแค่เท่าที่เห็นนี่ ชาวบ้านบางละมุงตอบว่า อีกพวกหนึ่งเขาหาไปกับท่านไม่ แล้วยังบอกว่าห้ามมิให้พวกเราที่มาแล้วกลับไปเหยียบบ้านบางละมุงอีก เจ้าตากพยักหน้ารับรู้ แล้วตอบไปเบาๆว่า อืม เขามีความคลางแคลงใจ และไม่ไว้วางใจข้า ชาวบ้านคนหนึ่ง พูดกับพญาตากว่า เขาหาว่าท่านเป็นขบฏ เจ้าตากหัวเราะลงลำคอ <laughs> ข้านี่นะหรือ เป็นขบฏ ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยขึ้นว่า โดยเฉพาะคนที่บ้านบางละมุง เขารวมตัวกันป้องกันพวกเราที่มาจากกรุงศรีอยุธยาอย่างแข็งขัน เขาจะไม่ให้ใครทั้งนั้นที่มาจากกรุงศรีอยุธยา ผ่านไปแถบบางประสร้อย บ้านบึง ระยอง ฟังกำลังเพลินๆก็เวลาหมดลงครับติดตามรับฟังได้ใน อี พี ต่อไป ซึ่งจะอยู่ใน YouTube Facebook และสื่อสารอื่นๆขอบคุณผู้ให้สัญญาณถ่ายทอดคือ YouTube Facebook และก็สัญญาณอื่นๆขอบคุณท่านที่กดไลค์กดแชร์ติดตามรับฟังกันได้ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สรนันทน์ รอเอกวัฒน์ผู้เล่าเรื่องตามรอยพญาตากไปกู้ชาติหมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ